เรียบร้อยแล้วจ้านึ่งปลาของเรากับทอดไส้กรอกและน้ำพริกอีสานบ้านเรานะจ้า มาจ้ามาพี่น้องนึ่งปลาเด้อมื้อนี้เด้อทอดไส้กรอกจ้ากับอันแจ่วปลาแดกเนาะจ้าเนาะแจ่วปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะจ้าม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 าหน้าตาของแจ่วเฮาโอ้มันจะแซ่บแท้พี่น้อง ปลานะคะดูปลาของเราค่ะ หมักไว้ทั้งคืนเลยผักกับแกล้มดูสิ อันนี้ไส้กรอกค่ะไส้กรอกอีสานเนาะ ไปจ้าเราไปแซ่บกันดีกว่าจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องมามามากินข้าวกันจ้า มื้อนี้เจนนึ่งปลาเนาะ โอ้เบิ่งละน้ำลายไหลหมักปลาเมื่อคืนนี่เอือบปลาปลานิ่นจ้ะนึ่งปลา แล้วก็นี่ใส่อันคือดอกกะหล่ำเนาะอัน โอ้ยจำบ่ได้ล่ะ คืออันผักกาดบ้านเฮาเนาะผักกาดขาวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อันนี้จักเขาฮ้องอีหยังบุนี่ บ้านเฮาที่เพิ่นใส่แกงส้มแม่จ้ะอิหยังล่ะฮึ เขาฮ้อง แล้วก็อันกวางตุ้งจ้ะมีกวางตุ้งบ้านเฮาคือกวางตุ้งบ้านเฮาเนาะ จ้ะกินกับแล้วก็ทอดไส้กรอกอีสานจ้าแจ่วปลาร้าบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาจ้ะมา มามามา คือฮอดบ้านเด้เนาะ มาจ้ะมาลงมือเลยเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องหิวข้าวแล้ว อันไส้กรอกนี่เจนซื้อมาจากร้านจีนจ้ะเป็นแพ็คที่อันเขาส่งมาจากเมืองไทยแหละเนาะอันเป็นยี่ห้อซอขอนแก่นนะจ๊ะ ค่ะ แซ่บพี่น้องแจ่วแซ่บแซ่บ แจ่วแซ่บหลายจ้ะ ไส้กรอก ไส้กรอกคือไส้กรอกบ้านเฮา ค่ะ ไหนซิมปลาเฮาเบิ่งดู เอือบไว้แต่มื้อวานนี่จ้ะ ค่ะ พอดีเลย แห่งอย่างว่าสิเข้มโพด พอดีเลยจ้ะ ครับ คือเห็นแม่เด้อพี่น้องเด้อ ตื่นอุตส่าห์ตื่นแต่เช้าเลยจ้ะ เจนใส่ผักซีนำเด้อแจ่วเฮา แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ คือบ้านเฮาเลยจ้ะ รสชาติ สุดยอดแล้ว สูตรเจนเด้อ เจนตำคั่วพริกเจนบ่อัน หิว สุดยอด แจ่วเนาะจ้ะ สูตรเจนเนาะ เจนสิเอาพริกลงไปคั่วกับอันกระเทียมจ้ะ พริกกระเทียม พอใกล้สิสุกแล้วก็เอาอันมะเขือเทศลงไปคั่วพร้อมกันเนาะ แล้วก็ตำบัดนี้ กระเทียมนี่เจนสิบ่มักปอกเปลือกเด้อจ้ะเด้อ เจนสิให้เปลือกมันเหลืออยู่หน่อยนึง เจนมักกินแบบนั้นเนาะ แล้วก็ปรุงรสจ้ะ ผงชูรส น้ำปลา ปลาแดก แค่นั้นละ เรียบร้อย เพราะว่ามะเขือเทศมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ แซ่บพี่น้องรับรอง แซ่บคักหลาย ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งจ้ะ ผู้ใดอยู่เมืองนอกปรับเอา คิดฮอดบ้านก็ต้องอดทน ก็ต้องปรับเอา หาแนวปรับเอา เฮ็ดเอา แซ่บแซ่บ แต่กี้ตอนน้อยๆ พ่อเจนเพิ่นเป็นชาวประมงเนาะ เพิ่นหาปลาเก่งๆ พ่อ ได้แต่ปลานิลพี่น้อง ซุมื้อนี้เพิ่นก็ยังหาปลาอยู่จ้ะพ่อ คือเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว เพิ่นก็ยังหาปลาอยู่เนาะ บ้านติดเขื่อนเด้ มื้อหนึ่งอะ ตะกี้จะยามหน้าฝนเนาะ ไอ้ปลาบ่อนปลาขึ้น น้ำขึ้น ได้เป็น 30-40 โลพุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นมีแต่ปลานิลเด้อจ้ะ ปนเบิดเนาะ มีหลายปลา ปลานิลนี่ดี ติดดี เมนูนี่เป็นเมนูประจำครอบครัวเจน <laughs> นึ่งปลาจ้ะ เจนจำได้ว่า เจนจำได้ว่าถ้าบ่นึ่งปลากะแกงถ้าบ่แกงกะอันปลาทอด กินแต่ปลาจนอัน น้องสาวหลาเนาะจนอันบ่อยากปลา จนแอะปลาแหม จนแบบกินปลาบ่ได้คาวปลา แล้วไอ้ ตากแดดขายแต่กี้โอ้พ่อกับแม่หาปลาเก่ง สุดยอดเจนใส่ผักชีนำจ้ะใส่หลายเลยเจนมักผักชีเนาะเจนก็เลยใส่หลายๆเลย สุดยอด อยากเป็นหมูอยู่พี่น้องเร็วๆนี่ <laughs> อังกฤษปิดล็อกดาวน์เนาะเดือนหนึ่งมีแต่กินกับกินบ่ได้เฮ็ดอีหยังจ้ะอยากเป็นหมูเลย ปลาโตนี่ประมาณ เกือบ300พี่น้องถ้าเป็นเงินไทยเกือบ200กว่าบาท300ประมาณนี้ละมั้ง โตเนี่ย ใส่กรอกพี่น้อง <coughs> แซ่บจ้ะ ไส้กรอกเนี่ย ไส้กรอกที่เขา ส่งมาจากเมืองนอกส่งมาจากบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ ใส่มีคนมาส่งของจ้ะ What is it?
Parsley.
My one or your one?
Both.
ต้องสั่งของคริสต์มาสปีนี้ต้องสั่งของออนไลน์จ้ะ แฟนก็เลย เจนก็เลยให้แฟน สั่งของ หาคริสต์มาสพอดีละยุ่ง ผู้นั้นก็สั่งผู้นี้ก็สั่งพอดีละจ้ะลงตอนป่า เขาก็ติดมือดีดีพี่น้อง อืม ห่วยเพิ่นนี่แหม หมาแม่ เจนคิดฮอดเจนก็เลยโทรไปหาแม่บอกว่า ขอแม่ว่าแม่เอาให้เอาหมามานอนบ้านเจนได้บ่คืนนึง แม่ก็เลยว่าโอ้ยเอาไปว่าซั่น ฉันยังขอบคุณเธอหลายว่าซั่นเธอเอาไป เพราะว่าเพิ่นอันมื้อนี่ เอามาตั้งแต่เมื่อคืนนี่จ้ะมื้อนี้เพิ่นยุ่ง เพิ่นอันบ่ว่างเนาะบ่เพิ่นสิพากันออกไปเฮ็ดธุระหรือไปไสบ่รู้ก็เลยต้องการคน พาหมาออกไปย่างอยู่แล้วเพิ่นว่า พอดีเลย กวางตุ้ง คือกวางตุ้งบ้านเฮาจ้ะ เพิ่นอยากออกไปข้างนอกแล้ว เริ่มส่งเสียงละ ที่รัก He want to go out. Can you let him out, please? You let him out, yeah?
Yeah, I am, but I'm not.
สงสัยเพิ่นปวดเยี่ยว แฟนบอกว่าปล่อยออกไปก็เป็นเห่าว่าซั่น ข้างซ้ายเพื่อนบ้านก็มีหมาข้างขวาเพื่อนบ้านก็มีหมา อิ่มแล้วจ้า <coughs> ซีกหนึ่งเราอยู่หน่อยนึงบ่เบิดอิ่มแล้ว เดี๋ยวค่อยต่ออีกตอนแลง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง นึ่งปลาบ้านเฮาในกกลางทุ่งนาแล้วพี่น้องเนาะ ครับ แฟนจ้ะ เพิ่นมากวนเจนตัว ไอ้ไหนเจนหัวไอ้ไหนเจนอัน หัวมากวน ขี้อายว่าซั่น บ่มักเข้ากล้องบ่มักให้ถ่ายรูปบ่มัก เข้าหน้ากล้องจ้ะ ขี้อาย จ้าเจนก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะโอ้ยพี่น้อง มาขอกินน้ำเนี่ยเขาติดมือคือเด็กหน่อยดิ เล่นดินเมื่อวานนี่ เปลี่ยนกระถางดอกไม้ ปลูกดอกไม้เปลี่ยนกระถางดอกไม้เขาติดมือหน่อยนึง <laughs> จำเป็นอ่างเนาะ อิ่มแล้วจ้า จ้ามื้อนี้ก็เจนก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวอันที่เหลือก็เดี๋ยวจัดการตอนแลงอีกจ้าบ่ไหว <laughs> โตใหญ่คักบ่ไหวจ้าบ่ไหว แล้วพี่น้องแจ่วเครื่องถ้วยมันได้จ้าบังนะ แซ่บสุดยอดอันนี้อันตะไคร้เนาะ ใส่มันจังบ่คาวจ้ะ สุดยอดพี่น้องจ้า มื้อนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ เจนต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าเด้อที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้เจนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าว่าเจนจะเฮ็ดหยังมาแชร์ให้พี่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะจ้าเนาะ จั่งใดก็ฝากเพจของเจนนำเด้อจ้า มื้อนี้เจนก็ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า